สวัสดีค่ะ โอ้เจอนางแบบพอดีเลย โอ้นางแบบไปไหนมาเนาะนี่
ไปยังพี่ทำอะไรกินข้าวเหรอไปกินข้าว
นี่ครับ เจอป้ายด้านหน้าไหมครับท่านผู้ชม อ่า นี่นะครับ หน้าห้องนวดนะครับ ผมอยู่หน้าห้องนวด อยู่หน้าห้องนวดนะครับ อ่าโรคประจำตัวที่นวดไม่ได้ โรคประจำตัวที่นวด ไม่ได้แล้วก็โรคประจำตัวที่นวดได้นะครับ อ่า นี่ครับ จะผ่านไม่ผ่านก็นี่แหละครับโรคประจำตัวนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับโรคประจำตัวที่ไม่สามารถทำได้แล้วก็ การผ่าตัดที่มีการใส่เหล็กนะครับแต่ก็เป็นบางกรณีนะครับ ที่สามารถ อารมณ์มาเหลือกันได้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันที่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ที่จะเดินทางเข้ามาเจอกันแน่นอนครับผม นี่ก็จะเป็นห้องนวดนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้องพักนะครับสำหรับ ผู้ป่วยที่เดินทางมาจากจากจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัดอ่าก็จะมีที่พักให้นะครับในกรณีที่ อาการหนักหรือว่าต้องอยู่หลายวันนะครับอ่าถ้าอยู่ไกลๆนะครับ ไปกลับไม่สะดวก คงไม่สะดวกแน่นอนนะครับก็มีที่พักให้ครับติดต่อเจ้าหน้าที่พนักงานได้เลยนะครับ หรือว่า คนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ถ้าอาการหนักนะครับ ก็ ก็ต้องอยู่ครับคุณหมออยู่ก็ต้องอยู่เออต้องนอนที่นี่แล้วกันข้างในก็จะเป็น ห้องรวมนะครับ อ่าก็จะเป็น home lodge เหมือน home lodge นะครับโฮมสเตย์ ข้างในก็จะมี แอร์พัดลมคนละตัวเตียงใครเตียงมันนะครับ ที่นอนหมอนมุ้งอ่าพี่ๆทีมงานเตรียม จัดให้นะครับพี่ๆทีมงานจัดให้ครับผม แล้วก็เรื่องของกับข้าวนะครับ กับข้าวในสามมื้อนะครับที่นี่เลี้ยงนะครับ เที่ยง กลางวันเช้าเย็นแน่ <laughs> เช้ากลางวันเย็นนะครับแล้วก็เสื้อผ้ามี คนซักให้นะครับมีคนดูแลตลอด อ่าสำหรับที่นี่นะครับ สำหรับที่นี่นะครับร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ จะเปิดร้านในวันที่หนึ่งนะครับ confirm บอกมาแล้วนะครับ เปิดร้านวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับ เริ่มทำการนะครับเริ่มทำการตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปตอนนี้ก็ วันนี้ก็เปิดเพจแล้วนะครับสัญญาณเตือนมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เตือนมาแล้ววันนี้เปิดเพจนะคะก็จะเป็นการเปิดเพจวันแรกนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโอ้ย หลงวันแล้วครับผม อ่า ก็เปิดไว้ล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นะครับประมาณครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะ อ่าให้ผู้ที่มีอาการต่างๆนะครับได้ทักเข้ามานะครับ ได้ทักเข้ามานะครับจะผ่านไม่ผ่านก็ ทักเข้ามานะครับอ่า นี่ตามนี้เลยครับ นวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับชื่อเพจนะครับ อ่าเข้าไปดูกันได้เลยนะครับผม เข้าไปดูกันได้เลยครับ เข้าไปดูกันได้เลย เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ สองโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแล้วก็สามารถโทรเข้ามาได้ตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับ สองโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับโทรเข้ามาสอบถามอาการว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ อ่าเจ็บปวดจุดไหนตามร่างกายอาการเป็นยังไงนะครับ อาการเป็นยังไงนะครับ อายุกี่ปีนะครับท่านก็จะถามอายุกี่ปีนะครับมีโรคประจำตัวไหมนะครับเคยผ่าตัดหรือเปล่านะครับการคัดเคสก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องของอายุน้ำหนักโรคประจำตัวการผ่าตัดอ่าเป็นมากี่ปีครับ เป็นมากี่ปีนะครับ เราก็จะฟังรายละเอียดการคัดเคสการรักษาแล้วก็ดู ความสวยงามของผักไปด้วยนะครับอ่า นี่นะครับก็จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ ขึ้นช่ายครับขึ้นช่าย ที่เห็นนี่เป็นขึ้นช่ายหมดเลยนะครับนี่ ขึ้นช่ายนะครับนี่นะครับนี่ เป็นขึ้นช่ายทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีผักชีอยู่หกกล่องครับ หกกล่องแปดกล่องนะครับ นี่ผักชีนะครับเห็นเข้มๆนี่ครับ แล้วก็นู่นครับนู่นนิดนึงครับ อ่านี่ครับผม นี่ ทั้งนี้นะครับก็จะเป็น โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับ green oak red oak โอ้พอดอะไรมากมายครับ เยอะแยะครับหลายสายพันธุ์ครับ หลายสายพันธุ์นะครับหลายสายพันธุ์ นี่สวยงามครับสวยงาม ก็สำหรับผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับอ่ายังไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้ก็ทำอะไรนะครับเป็นที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับ เป็นที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับตาม จุดต่างๆของร่างกายนะครับไม่ใช่ว่าเห็นผมมานั่งไทย แต่ผักแบบนี้ ทำเกี่ยวกับผักหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่า รายได้เสริมนะครับอ่า มันว่างๆนะครับก็เลยทำ ก็เลยทำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำคลิปอย่างนี้อย่างเดียวนะครับไม่ใช่ครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นการเสริมนะครับ ทำเสริมขึ้นมานะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยได้ศึกษานะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะได้เปลี่ยนอาชีพนะครับ เปลี่ยนอาชีพเลยนะครับอาจจะได้ทำแบบนี้งานเบาๆนะครับไม่หนักครับ ไม่หนักนะครับ แต่ว่าก็ต้อง ลงทุนนิดนึงนะครับอ่าแต่ว่าถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับคุ้มคุ้ม คุ้มนะครับชุดแรกผ่านไปก็พื้นที่เท่านี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับ เห็น นะครับก็ขายไปแล้วนะครับสองหมื่นกว่าบาทเกือบสามหมื่นนะครับพื้นที่ไม่มากนะครับ อ่าช่วงนี้ก็จะ ก็จะเห็นแต่คลิป อ่าแบบนี้นะครับเพราะว่า ยังไม่มีผู้ป่วยเข้ามานะครับอ่า ก็จะมีผักบ้างอยู่กับพี่ๆทีมงานบ้างดูโน่นดูนี่บ้างครับ สำหรับผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับ จะได้เห็นกันแน่นอนนะครับว่าเวลาที่ผู้ป่วยเดินทางเข้ามา รักษานะครับ ผมก็จะทำคลิปให้ดูนะครับอ่าผมก็จะทำคลิปให้ดู ว่า อ่าเขาเป็นยังไงอาการเป็นยังไงนะครับ นี่ อ่าช่วงนี้ก็จะเงียบๆครับเงียบๆก็วันที่หนึ่งตามที่ผมได้บอกนะครับ วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับเจอกันแน่นอนครับ ที่ ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่หรือว่า ทุกๆท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับเดินผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับ เป็นหรือไม่เป็นนะครับก็ ถ้ามีญาติ มีญาติพี่น้องนะครับ ว่าคนใกล้เคียงนะครับญาติสนิท มิตรสหายนะครับ ที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นสะโพกเคลื่อนกระดูกเคลื่อนนะครับ ปวดคอปวดบ่าไหล่ปวดหัวเข่านะครับ อ่าสามารถ ให้ทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง อ่าโทรมาได้เลยนะครับอาการเป็นแบบไหนอ่าเล่าอาการกับคุณหมอได้เลยนะครับบอกอาการกันครับ บอกอาการกันอ่าถ้าผ่านการคัดเคสเนี่ยรับรองได้มาที่นี่แน่นอนครับ รับรองได้มาที่นี่แน่นอนครับไม่ผิดหวังครับเข้ามาแล้วไม่ผิดหวัง อ่า ชื่อเพจก็จะนี่นี่ตามนี้เลยนะครับชื่อเพจครับ อ่าวันนี้ก็ถาม สามารถทักเข้ามาได้นะครับเปิดเพจแล้วนะครับ เปิดเพจแล้วนะครับวันนี้ครับ เปิดเพจแล้วนะครับ สั่งเปิดเพจแล้วนะครับผมก็จะลุยเพจนะครับ ลุยเพจก็ออกจากคลิปนี้นะครับก็จะ ทำการ ตอบเพจแล้วนะครับ อ่าทำการตอบเพจไปด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับถ้าทำเพจถ้าเปิดเพจแล้วก็ต้องอยู่กับเพจแล้วครับอ่า จะไม่มีเวลาที่จะออกมาทำคลิปนะครับหรือก็ไม่แน่ครับ ถ้าไม่หนักมากนะครับไม่หนักมากนะครับ อ่าไม่รู้ว่าจะเลยลุยเดี่ยวหรือเปล่านะครับถ้าลุยเดี่ยวก็คง จะไม่ค่อยได้ทำนะครับ จะไม่ค่อยได้ทำนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านนะครับ ตอนเช้านะครับ อ่าเป็นบรรยากาศที่ร้านตอนเช้านะครับอ่าที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับ อ่าตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอ่า ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลด้วยนะครับผม อ่า ฝาก ติดตามด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ